สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม
รู้สึกว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยจะฮือฮากันมากเลยนะครับผมที่ทาง Official เนี่ยได้ปล่อยภาพนี้ออกมานะผมว่าจะมีไลฟ์สดวันที่ ยี่สิบสาม นี้นะฮะทั้งที่ผมก็บอกไปแล้วนะผมว่าวันที่ ยี่สิบสาม นี้เนี่ยคือวัน One Piece Day นั่นเองนะผมแล้วก็จะมี Special Match ด้วยนั่นเองนะฮะถ้าใครอยากดูกำหนดการต่างๆเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ onepieceday dot com ได้เลยนะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ตรงคอมเมนต์นะผมคลิกเข้าไปดูได้เลยนะฮะคือมันจะมีอยู่ สอง วันนั่นเองนะผมส่วนเกม One Piece Bounty Rush เนี่ยจะเริ่มวันที่ ยี่สิบสาม นะผมเป็นวันที่ สอง ของ One Piece Day นะฮะแล้วก็น่าจะเริ่มไลฟ์ช่วง แปด โมงนั่นเองนะผมทีนี้เนี่ยเรามาลองดูรายละเอียดเกี่ยวกับ Special Match ภายในวันนั้นกันดีกว่านะผมก็เหมือนเดิมเลยผมทางผู้พัฒนาเกมเนี่ยก็ได้เชิญ VTuber มาอีกแล้วนะผมคือครั้งล่าสุดที่ทางผู้พัฒนาเกมเนี่ยเชิญ VTuber มาไลฟ์เนี่ยมาเล่นด้วยกันเนี่ยก็เป็นตอนที่ Luffy อี เอ็กซ์ เข้าเกมนั่นเองนะผมก็ครั้งนี้เนี่ยก็ไม่แน่เหมือนกันนะผมแต่ว่าไม่รับประกันนะผมว่าจะมี อี เอ็กซ์ มาไหมนะผมแต่ผมว่าไม่มีโอกาสที่ อี เอ็กซ์ จะมาภายในวันนั้นนะเพราะว่ามันแบบมีโอกาสเหลือเฟือทั้งเดือนสิงหาทั้งต้นเดือนสิงหา The Movie นั่น อี เอ็กซ์ ก็อาจจะมาช่วงนั้นมากกว่านะผมถ้าจะมีตัวใหม่เข้ามาจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่ อี เอ็กซ์ นะผมแล้วจะเป็นตัวอะไรเนี่ยเราลองมาวิเคราะห์อีกทีนึงแล้วกันนะผมก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราลองไปแจกแจงรายละเอียดเกี่ยวกับวันนั้นดีกว่าผมว่ามีใครมาบ้างผมเกี่ยวกับ VTuber นะฮะเหมือนว่าภายในวันนั้นเนี่ยจะมียูทูบเบอร์มา สาม ท่านนะผมส่วนอีกคนนึงเนี่ยเป็นผู้พัฒนาเกมที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วนะผมเดี๋ยวค่อยพูดถึงเขานะฮะก็คนแรกนะผมคือคุณซาสกิซากุนั่นเองนะผมเป็น VTuber ที่โอ้โหผู้ติดตามเยอะมากเลยนะฮะเธอเนี่ยมีผู้ติดตามถึง เจ็ดแสน คนเลยนะผมแล้วก็เธอเนี่ยก็ไม่ได้เล่นเกม One Piece Bounty Rush เลยนะฮะส่วนอีกคนนึงนะผมคุณชิอินะยุยกะนั่นเองนะผมคนนี้เนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะผมห้าแสนคนเลยนะฮะแล้วก็อีกคนนึงผมคนสุดท้ายนะผมเป็นเอ่อบากี้นะฮะบากี้ในชีวิตจริงนะผมคือชื่อเขาญี่ปุ่นไงผมอ่านไม่ออกนะผมคนนี้ก็ผู้ติดตามเยอะเหมือนกันผมห้าแสนเหมือนกันนะก็เหมือน Special Match ในวันนั้นเนี่ยจะเป็นการจับคู่กันนะผมก็จับคู่ปะทะกันเลยนะก็คุณซาสกิซากุเนี่ยจะคู่กับผู้พัฒนาเกมของเรานะผมคุณทานะพีนั่นเองนะผม แล้วก็ปะทะกับคุณชีนะยุยกะที่คู่กับบากี้นั่นเองนะผมก็เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันแล้วกันนะผมว่าวันนั้นเนี่ยจะมีคนหลุดไหมนั่นเองนะผมคือหลุดหลุดประจำเลยหลุดทุกไลฟ์นะผมมีแขกรับเชิญมาก็หลุดทุกไลฟ์นะโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าประเด็นต่อไปกันเลยดีกว่านะผมนั่นคือวัน One Piece Day ที่จะมาถึงนี้เนี่ยหลังจากมี Special Match เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะปล่อยอะไรออกมาหรือเปล่านะผมที่แน่เนี่ยที่ผมรับประกันได้เลยคือแน่นอนนะคือต้องแจกเพชรแน่นอนนะผมถ้าเราจะย้อนไปวัน One Piece Day ตอน สองพันยี่สิบ เนี่ยวันนั้นเนี่ยเขาจะแจก ห้าสิบ เพชรเลยนะผมและภายในวันนั้นเนี่ยจะมีลูฟี่ร่างใหม่มาด้วยนะผมเป็นลูฟี่ทาโร่นะผมถ้าใครหลายๆคนจำได้นะฮะส่วนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยผมหาข้อมูลไม่ได้จริงแล้วก็จำไม่ได้ด้วยผมถ้าใครจำได้เนี่ยช่วยคอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะผมว่าวันนั้นเนี่ยมีอะไรนะและถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยจะอิงจากปี สอง องพันยี่สิบ นะครับผมงั้นก็แสดงว่าปี สองพันยี่สิบสอง วัน One Piece Day นี้เนี่ยอาจจะมีลูฟี่ร่างใหม่มาหรือเปล่านะครับผมซึ่งตามข้อมูลหลุด spoil มาแล้วเนี่ยเหลือลูฟี่อยู่หนึ่งร่างที่ยังไม่เข้าเกมนะนั่นคือลูฟี่แอฟโรนั่นเองนะครับผมมันจะเป็นยังไงนะผมถ้าหลังจบ special match แล้วเนี่ยเขาก็แบบปล่อย teaser ลูฟี่แอฟโรแบบอลังการเลยนะผมน่าจะพอเรียกเสียงฮาได้บ้างนะส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่ผมไม่อยากให้เข้าเกมมาภายในวันนั้นเลยคือพวกตัวละคร อี เอ็กซ์ นั่นเองนะผมจริงๆก็ไม่อยากจะให้มาหรอกนะฮะแต่ว่าถ้าเราอิงจากที่อ่าผู้พัฒนาเกมเนี่ยเชิญ VTuber มาแล้วแต่ละครั้งเนี่ยเขาเนี่ยก็มักจะมีอะไรพิเศษพิเศษมาโชว์ช่วงท้าย stream อยู่เสมอเลยนะผมโอเคครับมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอลุ้นกันแล้วกันนะผมถ้าอยากให้ผมไลฟ์สดภายในวันนั้นเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะผมผมจะลองกลับไปคิดแล้วกันนะผมโอเคครับวันนี้ก็มีเท่านี้นะผมใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะฮะวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ